นี่จ้ะ อันนี้กุ้งนะ กุ้งด่าง ยายพินได้มาเนาะ อันนี้เป็นตอเก่าแล้วเขา ตอเก่าแล้วเขายกยอดมาใช่ปะล่ะ ใช่ปะล่ะ เนี่ยนะ ถามใครล่ะ ถามบอกเล่ากับตัวเองนั่นแหละ แล้วทีนี้มันมีหน่อแทงข้างขึ้นมาอีก นี่คือยอดต่อจากทางนี้ใช่ไหม แล้วตอนนี้เขามีหน่อข้างขึ้นมา ถ้าเราไม่เอายอดนี้ออก ยอดนี้ยังโตอยู่ ยอดข้างเขาก็จะโตช้า อันนี้ยายพินก็เลย ความงกเนาะ ก็เลยจะยกยอดเขาละ จะยกยอดเขาละ ก็เลยนี่จ้ะ เอาดินใส่ล่อรากเขาไว้ รากแทงลงมาปุ๊บลงนี่ เดี๋ยวพอรากสมบูรณ์แล้วเราค่อยตัดจ้ะ อันนี้ยายพินยังไม่ได้ตัดเตือนนะ เพราะว่ารากยังไม่ถึงเห็นไหม รากยังลอยอยู่ รออีกสัก2 วันก็จะตัดเตือนจ้ะ แต่ถ้าเราตัดเลยอะ ไม้มันจะโทรมจ้ะ โทรมก็ไม่เท่าไหร่หรอก ช่วงนี้มือไม่ค่อยขึ้น คอยตัดแล้วค่อยจะตายด้วย ก็เลยไม่ยอมตัดเนาะ นี่นะ เห็นไหม แล้วอันนี้ตอนนั้นสมัยนั้นยังโง่อยู่ไง สมัยนั้นยังโง่อยู่ ตัดอันนี้ก่อนยกยอดไปแล้วจ้ะ ยกยอดไปขายแล้ว อันเนี้ย Pink Marble King อันเนี้ย อันนี้ Marble King นะ King ก้านจะสีเข้ม ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะสีไม่เข้ม ตัวนี้เป็น King สีจะเข้ม เราก็ พอเราตัดยอดยกยอดไปแล้วใช่ไหม ตอเขาอยู่เยอะอะ เขาก็จะแตกนี่ พ่อจ๋าแม่จ๋านับนะ หนึ่งยอด สองยอด สามยอด สามยอดใช่ไหม ถ้าเราไม่เอาออกเลยนะ ยอดนี้ก็ไม่สมบูรณ์ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ยอดขึ้นมาไม่สมบูรณ์ เพราะว่าน้ำเลี้ยงไปอยู่ยอดนี้หมด พอไปอยู่ยอดนี้หมดปุ๊บ ยอดนี้ก็ยังไม่ค่อยโต ยายพินก็เลยความงกไง ความงก เพื่อจะได้ถอนทุนคืนเนาะ เราก็อันนี้เลยจ้ะ ตัด แต่ยังไม่ได้ตัดนะ พอมีรากเริ่มเดินใช่ปะ แล้วก็ขุดดินให้เป็นบ่อๆ เลยเนี่ย เอาดินมาใส่ไว้เนี่ย พอรากแทงมาจึ้ง รากก็อยู่ในกระถาง รากก็อยู่ในกระถาง เวลาเราตัดแล้ว ต้นไม้ต้นนี้ก็จะไม่ช้ำมากจ้ะ ไม่ช้ำมาก ตัดปุ๊บเราก็รอเวลาเล็กน้อยเราก็ได้ขายจ้ะ อันนี้คือวิธีทำง่ายๆ นะ โห แกรู้จังเลยเนาะ ยายพินรู้อย่างนี้แกคงรวยเพราะเลี้ยงต้นไม้ ไม่จริงจ้ะ ซื้อมาขายไปบ้าง เก็บมั่งอะไรมั่ง มันก็พออยู่ได้นะจ๊ะ พอได้เลี้ยงชีพจ้ะ ถ้าเราไม่ทำเลย เราซื้อมาแล้วเราเก็บเก็บอย่างเดียวอะ ปลูกได้แต่ขายไม่เป็นน่ะ ไม่ได้นะจ๊ะ ปลูกได้ต้องขายได้ด้วยจ้ะ แบ่งขายไปมั่ง เพื่อว่าเราจะได้เหลือตังค์ไว้ซื้อดินซื้อปุ๋ยซื้อยามาใส่นะ เหมือนกับที่เขาบอก ไลฟ์ยายพินไลฟ์สดทุกวันหรือพูดทุกวันทุกวันว่าปลูกไม้มงคลไม้มงคลออกดอก เราจะขายได้จ้ะเพราะว่าไม้มงคลนี่ถ้าออกดอกแสดงว่าไม้งาม เห็นไหม อันนี้ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะ แสดงว่าไม้งามออกดอกขายได้แต่วันหนึ่งวันใดถ้าไม้ไม่ออกดอกไม้แห้งเหี่ยวตายคือขาดทุนจ้ะ ปลูกได้ต้องขายเป็น เนาะ จังขึ้นอีกหนอง โอ้ยหาว่าจังกระชายโหถึงว่าทำไมจังหน่ออ่อนจังแท้หน่อกระชาย วิธีแยกไม้นะจ๊ะไม่ยากจ้ะ แต่บางทีแยกแล้วก็ไม่รอดจ้ะ แล้วจันประกายดาวนะ พาทำคลิปอีกแล้ว จันประกายดาวอะใส่เข่งอะยายพินว่าดีกว่ากระถางจ้ะ เห็นไหมเนี่ย ใหญ่ไวมากจ้ะใส่เข่งอะยายพินขอบอกเลย ใหญ่ไวมากแล้วต้นนี้อวบอ้วนเลยออกดอกแล้ว ถ้าออกดอกปุ๊บเดี๋ยวเขาก็มีหน่อนะ ยายพินสังเกตง่ายๆเลยจันประกายดาวอะถ้าออกดอกปุ๊บอะ ไม่เชื่อคุยดูได้เลยมียังดูสิ มีหน่อไหมยังไม่มีแต่เดี๋ยวก็มีจ้ะเพราะละเง่าเขายาวนะ เนี่ยพอออกดอกปุ๊บเขาจะมีหน่อเลย บางทีตอนเล็กๆนะลายไม่สวยนะลายไม่สวยนะ พออายุเยอะเข้าเนี่ย พอเขาแก่ต้นเข้าเนี่ยดูนะ จมปูจมปู ไม่รู้จมปูมาจากไหนอะ ลูกไม้ยายพินบอนสีมาขึ้นนะเห็นไหม เดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่งทุกคนถ้าชอบให้ยายพินทำคลิปเนาะ มีแบ่งขายนะจ๊ะมีแบ่งขายจ้ะใครสนใจทักมาเลยจ้ะ 0821984010ยายพินแบ่งขายจ้ะจันประกายมีดาวมีเยอะ อยู่ตรงไหนแล้วเมื่อกี้อยู่ตรงต้นทางอะ เบสิกก็ต้นละ300เริ่มต้นที่ต้นละ300จ้ะ เดี๋ยวพามาดูนะ พามาอวดอีกอยากอวดจ้ะไม่รู้เป็นไรถ้าไม้งามๆนะยายพินชอบอวดเดินอวดทั้งวันแหละเพื่อนๆอย่าว่ายายพินนะ เนี่ย การปลูกจันประกายดาวใส่เข่งอะ อ้าว ลายแดงลงบอนฉันหรือเปล่าเนี่ยโซมหมดเลยเนี่ยไม่ได้เดินเข้ามาหลายวันแล้วตรงนี้จะพอเดือนแล้วเนี่ยไม่ได้เดินเข้ามา ชายชนต้นใหญ่ๆเหลือหน่อยเดียว ดูโคนได้จ้ะ ถ้าโคน ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่มีไรแดงหัวแก่จัด เนี่ยถ้าโคนเปิดเปิดโคนสกปรกกระปกก็จะโดนไรแดงจ้ะ หัวไม่เท่ากันปั้นเลยเลยเนี่ย หัวใหญ่มากหัวโอ้โหหัวอย่างหัวมันแก้วเลย อย่าขำยายพินนะจริง ไม่ได้พูดเล่นนะหัวใหญ่จริงจ้ะ อยากให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่าจันประกายดาววิธีการเลี้ยงไม้ของยายพินเนี่ยดูเนี่ย พอต้นแก่เขาดูสีเนี่ย เห็นไหม เพื่อนๆอาจจะมองว่าจันประกายดาวตอนเล็กๆไม่สวยมั้ง แต่พออันนี้มาเดี๋ยวทำให้ดูนะแป๊บนึง เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวยายพินยกมาให้ดูนะตรงนี้คือกลางวันโอ้โหโอ้โห ยายพินแกทำตะกร้าหัก โอ้โห ทำตะกร้าหักไม้ยับเลย เนี่ยเพื่อแฟนคลับเลยนะเนี่ยมาหิ้วให้แฟนคลับดู ต้นใหญ่จัดจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าดูเนี่ยใส่เข่งแค่ไม่กี่เดือนนะจากต้นเล็กๆอ่ะพอเอามาใส่เข่งอ่ะ เนี่ย เพื่อนๆดูนะ โอ้ยเข่งยุบเลย ตรงเนี้ยนะเห็นไหมนะ พอกลางวันนะจะโดนแดดเต็มที่เลยนะท้องฟ้าโล่งๆอย่างเงี้ยนะ เนี่ย แล้วดูเนี่ย ดูเขาแตกนะ ถ้าอย่างเงี้ยนะโหเมื่อก่อนเนี่ยเรียกราคาได้เลยจะเอาเท่าไหร่ก็ได้เลยเนี่ยลายอย่างเงี้ยเนี่ย ชมพูชมพูอย่างเงี้ยนะเห็นไหม แล้วดูโคนเนี่ยยายพินถึงบอกว่าการที่ปลูกจันประกายดาวใส่เข่งอะ เข่งแตกเลย ต้องหาทางมาเปลี่ยนแต่น้องเขายังแตกอยู่เรื่อยๆนะเนี่ยแคะหน่อได้เลยนะแต่ไม่ได้แคะหรอก ให้แน่นเข่งไปเลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะปุ๋ยละลายช้าหรือปุ๋ยอะไรไม่ได้ใส่ทั้งสิ้นนะจ๊ะ ดู เพื่ออะไรถอยไปลูก ไม่ได้ใส่ปุ๋ยละลายช้าหรืออะไรใช้แต่ขี้วัวนะจ๊ะ เมื่อก่อนใช้ขี้แพะตอนนี้ใช้ขี้วัวโอ้โหเนี่ยทำเมื่อกี้ใบนี้ขาดดูเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋า ตีมือซะดีมั้งเนี่ย เห็นไหม จะเอามาอวดพ่อจ๋าแม่จ๋าว่าใส่เข่งนะมันสวยจริงสวยจริงนะ ดูโคนกอเนี่ย นับต้นไม่ถูกเลยเห็นไหมเนี่ย แล้วยังแตกอีกระเบิดระเบ้อเลยเนี่ย ดินไม่ได้มีอะไรจริงๆนะถ้าไม่เชื่อยายพินว่ามีปุ๋ยละลายช้าไม่มีจริงๆนะคุยได้เลยเนี่ย ขี้วัวใบไม้ กาบมะพร้าวสับ แค่นั้นทั้งนี้ทั้งทุกอย่างเนี่ยเห็นไหมคุยไปไม่มีการเจอละปุ๋ยละลายช้าเพราะยายพินไม่ใช้จ้ะ เนี่ย งามทุกต้นจ้ะ ถึงบอกว่า เราใช้วัสดุปลูกก็ไม่ต้องใช้ของแพงเนาะมาก่อนนี้ไม้แพงเราก็สรรหาอะไรต่ออะไรมาใส่กันใช่ไหมล่ะ พอตอนนี้ไม้ถูกเราก็ไม่ค่อยจะมีเงินไปซื้อเลี้ยงให้งามอย่างเดียวจ้ะเนี่ย แดดได้แสงได้เนี่ยคือสวยจ้ะ เนี่ยแดดได้แสงได้คือสวยลาเต้อะไรละลูกเข้ามาอยู่ในนี้ได้ไงละลูกไม้มันหักลูกเข้ามาไม่ได้นะลูกนะออกไปลูกปะ ลาเต้จะมาอยู่ในนี้ไม่ได้นะลูก อีนี่อะไรวิเนี่ยดูเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าดู ขายกินซะดีมั้งเนี่ยโอ้ยอีนี่ไอ้นี่ แดดได้แสงได้นี่คือโดนแดดเนี่ยเห็นไหม โล่งเลยนะไม่มีสแลนนะไม่มีสแลนนะ บอนสีอะสวยจังเลยไหม สีอะแจ่มโป๊ดเลยอะ อีนั้นอะไรใช่นาลีบูรพาหรือเปล่าไม่จำไม่ได้ละ เยอะแยะตะแปะไก่ แล้วดูนะกระดาษดำด่าง เพื่อนๆดูนะ ยายพินถึงบอกนะแสงได้แดดได้ไม้งามจ้ะไม่เรื่องปุ๋ยอะ ไม่รู้นะยายพินไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วอะปกติจะไม่ได้ใช้ปุ๋ยอยู่แล้วจ้ะ ความสวย มาดู ใครว่ากระดาษดำด่างออกลูกไม่เก่งโหพอออกแล้วเก่งจ้ะก็ได้ไข่ประมาณเดือนละใบอะ เดี๋ยวจะบอกโอ้ยเป็ดออกวันละใบแกยังไม่คิดว่าเก่งเลยอันนี้ออกเดือนละใบยังมาคุยว่าเก่งไม่ใช่นะจ๊ะคนละอย่างกันนะเป็ดกับไอ้กระดาษนะ ถ้าออกวันละใบอย่างเป็ดนะโอ้โหตายห่าเลยราคาถูกหมดแล้ว พาเพื่อนๆมาดูเฉยๆจ้ะ ให้ดูว่าจันประกายดาวอะถ้าเขาอยู่อย่างเงี้ยนะ งั้นเดี๋ยวเอา ขยับเข่งนี้มาแทนดูเนี่ยดูรากเขาออกทางด้านล่างเพื่อพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงในเข่งเนี่ยเห็นไหม ดูรากเขาเนี่ย เพราะว่ามันจะไม่แห้งจ้ะไอ้มันจะไม่ฉ่ำน้ำจ้ะ รากเขาจะทะลุลงล่างจ้ะ เห็นไหมดูสี ใบ อย่างกระด้งเลย ใบขาดเลยเมื่อกี้เนี่ย เสียดายแต่ต้นที่ล้มไม่ใช่ต้นนั้นนะต้นนี้เนี่ยจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะความใหญ่ความสวยนะ ยกเก็บก่อน ตีมือสักทียังดีไหม สวยจริงไหมจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้ไหลเหลือง ว่าจะแยกจะตัดข้ออยู่ยังไม่ได้ตัด จันต้นนี้อยู่ในร่มจ้ะ อยู่ในร่มเกินไปอยู่ใกล้กันแต่เขาอยู่ร่มไม้เนาะ ไม่ค่อยได้ไม่แตกหน่อจ้ะ ถ้าอยู่กลางแจ้งคือแตกหน่อดีกว่าจ้ะจันประกายดาวเนี่ย มันคนละพันกันหรือเปล่าไม่ใช่คนละพันจ้ะ พันเดียวกันจ้ะพันเดียวกันเลยจ้ะ รุ่นเดียวกันเนี่ยแล้วยายพินก็เอามาเก็บไว้ สมัยนั้นยายพินยังไม่มีจันประกายดาวเยอะไงเวลามีได้ไม้มาได้ไม้ที่ราคาแพงๆมายายพินก็จะเอามาไว้ทำทุนจ้ะ ขายได้กำไรมั่งแล้วยายพินก็จะมาไว้ทำทุนเนี่ยเปลี่ยนหมดแล้วเปลี่ยนจากกระถางเป็นเข่งหมดแล้วนะเห็นไหม พ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ อันนี้ดินแห้งไปหน่อย ลงเข่งจะหมดละ จะไปหาซื้อเข่งมาอีกนะ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนได้ไม่เท่าไหร่ยังเพิ่งจะเพิ่งฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ย พอฟื้นตัวดูแทงยอดเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือไม่มีปุ๋ยละลายช้าไม่มีปุ๋ยเลยจ้ะมีแต่ขี้วัวจ้ะ ตรงๆเลยขี้วัว ขี้วัวแล้วก็ขี้วัวจ้ะ อันนี้ไอ้นี่นะเนี่ย อะไรนะ ฝักด่างนะเนี่ยมาอยู่กับยายพินไม่มีละฝักด่างอ่ะเป็นฝักเขียวหมดจ้ะ เลี้ยงไม้ดีจ้ะ เลี้ยงดีหรือไม่ดียายพินแกพูดกับบอกกับเขาไปเดี๋ยวแฟนๆก็เข้าใจว่าสีเขียวดีที่สุดอีก สีด่างแพงที่สุดนะจ๊ะ สีเขียวไม่แพงนะจ๊ะ ยายพินเนี่ยเลี้ยงเสียไม้หมดจ้ะ ไม้ด่างๆเนี่ยเลี้ยงเขียวหมดแหละ พาชมสวนเฉยๆแค่นี้แหละเนาะ เห็นไหม ให้เพื่อนๆชมเฉยๆให้เพลินๆตาจ้ะ คนที่มีสวนอยู่แล้วก็อย่ามาอะไรกับยายพินนะอันนี้ยายพินให้เด็กรุ่นใหม่บางคนเขาเพิ่งเข้ามาในวงการจ้ะ เห็นยายพินเลี้ยงก็อยากจะถามว่ายายพินเลี้ยงยังไงแบบเนี้ย ก็อยากเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเลี้ยงแบบนี้แหละดินอย่างนี้แหละ ไม่มีอะไรมากมายจ้ะ อันนี้บอนสีบอนกระถางเดี๋ยวไปเติมดินซะหน่อยดินยุบวาบเลย จะบอกว่าบอนไทยตอนนี้เริ่มขายได้นะจ๊ะราคาขยับไหมไม่ขยับเท่าไหร่นะราคาไม่ได้แพงขึ้นนะแต่ขายดีขึ้นจ้ะ ราคาไม่ได้แพงขึ้นแต่ขายดีขึ้นจ้ะ ไป จะยังไงก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกๆคนนะ อยากอวดจ้ะอยากอวดไม่รู้จะไปอวดใครนอกจากแฟนคลับเนี่ย ไอตัวไหนกินของฉันเมื่อคืนนี้